นี่คือนอนได้ประมาณกี่คนเลยคะเนี่ยพี่เอก
ถ้าไม่อึดอัดก็สองคน
ไม่
สามารถทำเป็นชุดดริปกาแฟได้ ข้างบนเป็นแทงน้ำ
อืม
เราสามารถต่อสายยางแล้วมาล้างมือทำกับข้าวตรงนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาชมรีวิวรถบ้านกันนะคะสำหรับวิถี camper ค่ะสาย camping อย่างเราไม่ต้องกลัวความลำบากอีกต่อไปนะคะวันนี้เจ้าของรถบ้านคันนี้ก็คือพี่เอกของเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอก
สวัสดีครับ
เอ่อพี่เอกนะคะเขาเป็นเจ้าของรถบ้านคันนี้ค่ะเพื่อนๆเอ่อจุดเด่นของรถบ้านคันนี้มีอะไรบ้างคะพี่เอก
ก็คือว่ารถบ้านคันนี้ครับสามารถไปจอดที่ไหนก็ได้นะครับที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
อืม
เพราะไอ้ตัวเนี้ยสามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์ในการปั่นไฟขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นระบบไฟภายในรถ
อืม
ระบบแอร์ภายในรถได้เลยครับผม
แสดงว่าจุดเด่นของเขานี่คือแผงโซลาร์เซลล์
ถูกต้องครับ
อยู่ด้านบนนี้เหรอคะ
อยู่ด้านบนหลังคาเลยอยู่บนหลังคาเลยแล้วสามารถเก็บ น้ำได้อีกสี่สิบลิตร
อย่างนี้เราขอเข้าไปดูข้างในภายในรถได้ไหมคะ
อ่าได้เลยครับผม
โอเค อันนี้ถ้าเป็นระบบไฟนี่คือยังไง
คือถ้าระบบไฟเนี่ยครับถ้าเกิดไปที่ไม่มีไฟฟ้าเราก็สามารถอ่าใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วเข้ามาเก็บในไว้ในแบตเตอรี่แล้วก็เอามาใช้ในระบบไฟภายในนี้ทั้งหมดเลยรวมทั้ง
อืม
แอร์ด้วยอีกหนึ่งตัว
แอร์นี่คือแบบเหมือนแอร์บ้านเลยเนาะ
อ่าเป็น แอร์บ้านเลยครับผมเป็น เก้าพัน บี ที ยู
โหเตียงนี้ก็เหมือนอยู่บ้านเลยนะคะอันนี้คือเตียงนี่เขาพับได้ไหมคะพี่เอก
คือเตียงเนี่ยสามารถพับเก็บได้ครับถ้าเกิดว่าอ่าถ้ามากันหลายๆคนคือระหว่างเดินทางเนี่ยเราสามารถกางนอนเองก็ได้หรือไม่เราก็สามารถ
อืม
ถอดเบาะ แล้วพับตัวนี้ลงได้ครับสองข้าง
อืม
จะเป็นนั่งหันหลังพิง ได้หมดเลย
นี่คือนอนได้ประมาณกี่คนเลยคะเนี่ยพี่เอก
ถ้าไม่อึดอัดก็สองคน
ไม่นานก็สองคนแต่สามคนก็ไหวพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ ถ้าปิดสามคนไหวอยู่ไหวอยู่ อ่าไหวครับไหว
โอ้โหพี่เอกแอร์ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่คือหนาวเลยนะคะเนี่ย
ครับผมเพราะเป็นแอร์เหมือนแอร์บ้านปกติทั่วไปเลยซึ่งเอามาบิวติดไว้ในรถเป็น เก้าพัน บี ที ยู ตัวนี้นะครับ ก็ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ด้วย
ไฟนี่คือระบบในรถเนี่ยค่ะพี่ใช้ได้นานเท่าไหร่คะ
คือถ้าเกิดใช้ไฟในรถเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปที่ไม่มีแดดเลยนะครับแดดฟ้าปิดๆเนี่ยสามารถใช้ได้เลยสิบสองชั่วโมงในการเปิดแอร์นะครับอ่าฮะแต่ให้ดีสุดเลยมีแดดดีกว่า
มีแดดดีกว่า
<laughs> มันจะได้ชาร์จไปด้วยแล้วก็ปั่นไฟมาใช้ในตัวเลย
แต่คือเติมน้ำมันด้วยเหมือนกันเนาะก็เหมือนรถบ้าน
เติมได้เหมือนกันครับผมถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุจริงแบตหมดอะไรพวกนี้เราสตาร์ทรถนอนเลยมันก็มาทำงานกับระบบแอร์ได้เหมือนกัน
อืม โหพี่เอกอันนี้คือแผงอะไรคะเนี่ยเยอะแยะเลย
ไอ้ไอ้พวกนี้คือแผงไว้สำหรับควบคุมระบบไฟภายในรถทั้งหมดเลยคือไอ้พวกชุดนี้ไว้สำหรับแผงโซลาร์เซลล์ควบคุมโซลาร์เซลล์แล้วก็จ่ายไฟพวกนี้มาเก็บให้ มาเก็บที่ นี่ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่กับ อินเวอร์เตอร์ นะครับไว้สำหรับแปลงไฟงานทั้งหมดในนี้เป็นงาน งานสร้างจ้างเขาก็บางส่วน แล้วก็ทำเองก็บางส่วนครับ มาดูตรงนี้กันหน้ารถนะครับสามารถทำเป็น ชุดดริปกาแฟได้ นะครับ นี่ครับ สามารถทำเป็นโต๊ะไว้สำหรับดริปกาแฟเช้าๆได้สบายเลยตรงนี้
อืม ไฮไลท์เลยมั้งคะเนี่ย <laughs> เจ๋งสบาย กินข้าวได้ไหมคะก็กินได้
ได้ครับได้ได้ได้ทำกับข้าวกินข้าวได้ครับ
อ๋อเวลากินข้าวก็กินที่นี่ทำกับข้าวที่นี่เลย
ได้
อืมเป็นเหมือนครัวเล็ก
แต่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดพี่จะทำครัวจริงๆเนี่ยพี่จะไปทำหลังรถ
ๆอืม
อ่าเป็นพวกของสดของอะไรมีไว้ล้างไม้ล้างมือได้อ่าครับผมไปดูกันดีกว่า
อ๋อ ไปดูดีกว่า
อ่าครับ
ค่ะ โอ้โห อันนี้คืออะไรคะพี่
คือตรงเนี้ยครับถ้าเรามีเอากระมังมาวางนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นอ่าข้างบนเป็นแทงน้ำ
อืม
เราสามารถต่อสายยางแล้วมาล้างมือทำกับข้าวตรงนี้จะง่ายกว่า
งั้นแปลว่าระบบน้ำอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนครับจะเป็นถังน้ำข้างบนสี่สิบลิตร
ก็ถือว่าแบบ เหมือนเป็นครัวเลยเนาะ
เป็นครัวเป็นครัวได้เลยสบายล้างไม้ล้างมือ
ครัวได้เลยครัวเลย กระทะก็ไว้ได้เหรอคะประมาณนี้ก็ไว้กระทะได้ทุกอย่าง
อ่ากระทะก็ไว้ได้ครับไว้ได้พวกเตาพวกอะไรระวังนี้เลยเราก็ล้างไม้ล้างมือล้างผักเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้จบที่เดียว
อืม อันนี้เพื่อนๆเขาคงต้องเขาเรียกว่าสนใจแหละต้องมีคนสนใจแน่นอนแต่ถ้าสมมติว่าคนนึงอะค่ะเรามีรถตู้แล้วเป็นของตัวเองหนึ่งคันอย่างเงี้ยเราอยากทำเป็นรถบ้านเหมือนเป็นวิถี camper ไปด้วยเหมือนพี่เอกงี้
อือฮึ
โดยรวมแล้วคือเขาจะต้องใช้งบประมาณประมาณเท่าไหร่
ทำในพวกนี้นะครับมันก็อยู่ที่เราจะทำเองหรือจะไปจ้างเขาอีกทีหนึ่งก็มันจะอีกราคาถ้าเกิดจ้างเขาทั้งหมดเลยโดยรวมๆก็แสนหนึ่งก็พอได้อยู่ได้
แล้วคันนี้คือรวมๆพี่เอกประมาณ
ก็อยู่คันนี้ถ้าเกิดบิวภายในแล้วรวมแอร์รวมทั้งหมดแผงโซลาร์เซลล์ก็อยู่ประมาณแสนต้น
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอกมากๆนะคะที่พามาเยี่ยมชมรถบ้านสวยๆคันนี้นะคะงบประมาณไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ